อาชีพมาแรง 2024 มีอะไรบ้างไปดูกัน
มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ขวัญ TCASter ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แคท TCASter ค่ะ
เราสองคนมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ <laughs> มีเรื่องดีๆมาแนะนำน้องๆกันแน่นอนนะคะตอนนี้เนาะฤดูกาลของการสอบเข้ามหาลัยกลับมาอีกแล้วพี่แคท
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้
ดูเดือด
68 เริ่มส่งรอบ port กันละ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาฝากกันพี่แคท นั่นก็คืออะไรคะ
อาชีพมาแรงในปี 2024 นั่นเองค่ะ
ให้น้องๆเรียกว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งดีกว่าเนาะให้น้องๆแบบคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรก็เอาอาชีพพวกนี้ไปเป็นตัวตัดสินใจได้ว่าถ้าเอ้ยมันมีอาชีพที่เข้าข่ายว่าเราชอบก็ลองเรียนดูก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดจบมาภายใน4ปีนี้เชื่อว่ายังไงไม่ตกงานมาค่ะเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่แคทเนาะ1ค่ะอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Specialist ค่ะพี่แคทประมาณว่าเหมือนคนเขียนโปรแกรมสร้าง AI อะไรอย่างนี้แหละ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนนะเราอาจจะคิดว่า AI เนาะมันเป็นเรื่องไกลตัวมันจะเป็นแบบเหมือน robot คนหน้าเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสักย้อนกลับไปแบบต้องแบบฉลาดมากแน่ๆเนาะแต่จริงๆอะ
ใช่ ดูยากอ่ะ
AI อะเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเราเลยพี่แคท
ใช่ จริงๆน้องเท่าที่เคยคุยกับน้องม.ปลายแล้วกัน น้องหลายคนใช้ AI ในการทำมาแบบมาช่วยทำการบ้านแล้วนะ ทั้งแบบChatGPT
อ่ะ ChatGPT Gemini
Gemini
อะไรอย่างนั้น
มีหลายอย่างมากแบบ
เจ้าซิมซิมิสมัยเรานี่นะว่าเป็น
อ๋อ
AI ไหมพี่แคท
ก็นับ อันนั้นก็เถื่อนๆหน่อย
<laughs> ถามตอบได้รู้ข้อมูลเย่อะนะเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช ถูก
AI นะคะเรียกได้ว่าอยู่ในแทบทุกมิติของเราแล้วอาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์นะก็เลยเป็นหนึ่งอาชีพที่มาแรงมากในปี 2024 และคิดว่าจะยังไม่ตกงานไปอีกสักพักนึงเลยนะพี่แคท และถ้าน้องรู้สึกว่าอุ๊ยสนใจจัง AI ต้องมีทักษะอะไรบ้างคะพี่แคทในการที่จะเป็นอาชีพนี้ผู้เชี่ยวชาญปัญญาประดิษฐ์
โอเค โอเค ทักษะที่จำเป็นนะ ในมุมที่แบบสำคัญจริงๆแล้วกันเราว่าเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนาะ เราอย่างน้อยควรจะมีพื้นฐานของสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ย รวมถึงคณิตศาสตร์สถิติต่างๆอะไรเงี้ย ก็ควรจะแม่นยำเพราะผลสุดท้ายอ่ะ มันก็อาจจะมีเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เราต้องดูหรือเอามาวิเคราะห์อีกทีนึงนั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับโดเมนต่างๆด้วย พอมันเป็นศาสตร์พวกเนี้ยเขาจะมีแบบศาสตร์ความรู้ที่เฉพาะตัวมากๆ
ใช
ดัง่นั้นแบบการที่น้องต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เราว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะที่จำเป็น
ใช่ในการจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ AI ชื่อเรียกยากมากเลยนะคะอาชี
AI specialist อาจจะง่ายกว่า
พในวันนี้ <laughs> แล้วต้องเรียนอะไรพี่แคทถ้าแบบอุ๊ยสนใจแบบอยากเป็นด้านนี้โดยเฉพาะเลยมีคณะอะไรที่เปิดโดยเฉพาะหรือว่าต้องเรียนคณะแบบ specific ไหมว่าต้องเรียนคณะนี้อะไรแบบนี้
โอเค จริงๆคณะที่สามารถแบบมาจบในอาชีพเหล่านี้ได้อะก็จะมีเรื่องของวิศวะ คณะวิศวะเนาะ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีต่างๆนั่นเอง คือจริงๆสมัยเนี้ยแบบยิ่งปีที่ผ่านมาหลายมหาวิทยาลัยเปิดคณะใหม่เยอะมาก ซึ่งเป็นคณะที่รองรับเพื่อแบบอาชีพที่จำเป็นต่ออนาคตเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ เรียกได้ว่าอาชีพพวกนี้โดยเฉพาะเพราะอย่างที่เรารู้กันหลังจากโควิดเนาะอยู่ดีๆเทคโนโลยีมันก็พัฒนาแบบก้าวกระโดด
ใช่ ก้าวกระโดด
แบบไม่ทันปรับตัวอะไรกันไม่ทันเลยนะคะ
ใช่ใช่
ก็เลยมีแบบตำแหน่งงานแปลกๆ หรือว่าอาชีพสาขาคณะมากมายเกิดขึ้นมาจากตรงนั้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในปีนี้เนาะเด็ก 68 เรียกว่ามีสายอาชีพมีคณะมากมายหลากหลายรองรับในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วแหละ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอาชีพเนาะที่มาแรงในปีนี้ค่ะพี่แคท
ถูกค่ะ ต่อไปไปเลย
นอกจากมีคนสร้างแล้วนะคะ ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยไซเบอร์ค่ะ เย่อะเรียกว่าตำรวจไซเบอร์แล้วกันเนาะเรียกง่ายๆอะ
ใช่ค่ะ เออง่ายกว่าง่ายกว่า
แล้วถ้าจะเป็นตำรวจไซเบอร์อุ๊ยชื่อดูเท่มากเลยพี่แคท
อืม
ต้องจับผู้ร้ายไหมเออก็อาจจะ
ก็อาจจะจับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นเหมือนตำรวจที่แบบเอ้ยจับแต่ว่ามันคือเป็นเหมือน
อ่า
feel ที่ระบบโดน hack ในอาชีพเนี้ยจะต้องมีอาชีพที่จะต้องป้องกัน
อืม
การโดน hack
ความปลอดภัยต่างๆของระบบ
ใช่ในส่วนของไซเบอร์อะไรอย่างนี้
อะไรแบบนั้นแล้วถ้าอยากทำอาชีพนี้พี่แคทต้องมีทักษะอะไรบ้างหรือว่าต้องเรียนคณะอะไรบ้างคะพี่แคท
อืม โอเคทักษะจะคล้ายๆกับตัว AI ที่เล่าไปเมื่อกี้เนาะก็อย่างเช่นการเขียนโปรแกรมแบบมีความรู้ทางด้านเครือข่ายต่างๆนะคะแล้วก็ความรู้ทางด้านไซเบอร์คือพอมันเป็นศาสตร์พวกเนี้ยมันจะแบบครอบคลุมมากๆในส่วนของ
อืม
part ไซเบอร์เนาะจริงๆอ่ะมันสามารถเรียนรู้เองได้หลายอย่างเลยนะสมัย่เนี้ยเออเนาะถ้าน้องๆสนใจอะอาจจะลองไปดูคร่าวๆก่อนก็ได้ว่าผลสุดท้ายทักษะหรือเกี่ยวกับแบบไซเบอร์เราชอบจริงๆไหม
ใช อืม
เออสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวตัดสินได้ว่าแบบเออเราโอเคส่วนคณะที่จะตอบโจทย์กับอาชีพนี้ละกันก็อย่างเช่นคณะวิศวะคณะวิทยาศาสตร์คณะเทคโนโลยีจะคล้ายๆกับตัว
ใช่ อืม
AI นั่นเองค่ะอันนี้อาจจะแนะนำน้องนิดนึงคือบางมหาวิทยาลัยอ่ะเขาใช้ชื่อไม่เหมือนกันเนาะเออแบบคืออาจจะเรียนคล้ายๆกันแต่ใช้ชื่อต่างกันอันเนี้ยก็ลองดูว่ามหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้าอ่ะเขาใช้ชื่ออะไรบ้าง
ใช่ อืม ใช่ อืมลองเข้าไปดูเนื้อหาหลักสูต
ใช่ใช่
รว่าแบบเออชื่อนี้นะชื่อสาขานี้นะสอนในสิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้หรือเปล่า
ถูกต้องนั่นเอง
อืม นอกจากนี้นะคะแอบเห็นมาด้วยว่าตำรวจไซเบอร์จริงๆมีเป็นคอร์สสอนด้วยนะพี่แคท
โอ
ว่าแบบอุ๊ยความปลอดภัยต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดสมมติว่าไม่รู้ว่าชอบจริงไหมลอง
้ อืมอืม
take คอร์สสักคอร์สหนึ่งก่อนก็ได้
ใช่ๆเอออันนี้ดีนะเพราะผลสุดท้ายเราก็จะได้เห็นเลยว่าเออในอาชีพเนี้ยมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างหรือผลสุดท้ายมันคือการที่เราต้องทำทุกวันทุกวันอะเออมันชอบหรือ่ไม่ชอบอะไรอย่างงี้ก็จะได้ตัดสินชัดเจนไปเลยแล้วที่สำคัญพอมันเป็นเรื่องของไซเบอร์การที่ข้อมูลหลุดไปอะเออทุกคนก็รู้เนาะว่ามันแบบซีเรียสขนาดไหนอะไรเงี้ยอะไปที่อาชีพต่อไปเลยดีกว่า
อืม อืม ใช ใช่ครับ อืม ข้ามมาสายธุรกิจกันบ้างนะคะเพราะเรียกได้ว่าอีคอมเมิร์ซก้าวไกลมากนะคะช่วงนี้เหมือนกัน
อืม ถูกๆจริง
<laughs> ทุกอย่างคือแบบ อะไรที่มันเทคโนโลยีที่มันดูแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกอย่างไปไกลมากเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่มาแรงในปีนี้เลยนะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลนั่นเองนะคะ Digital Marketing Specialist เนาะ
ถูก อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม
มันคืออะไรคะพี่แคทผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล
เออจริงๆอันเนี้ยแบบมันคือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้านด้วยหรือการวางแผนต่างๆเพื่อทำ
อืม
marketing เนี่ยแหละเออคือจะพูดไงเดี๋ยวมันมีความครอบคลุมมากๆการดู Data หลังบ้านในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อเอามาวิเคราะห์ในการทำการตลาดก็ด้วย
อืม อืม ถามพี่แคททำไมคะเพราะพี่แคทเป็นอยู่นะคะในตอนนี้
<chuckles> พูดไป คือศาสตร์
<laughs>
marketing มันเป็นศาสตร์ที่แบบหลากหลายมากๆอะทุกคน
อืม
แล้วก็ข้อมูลเยอะมากๆ และที่สำคัญคือต้องอัปเดตข้อมูลแบบแทบ
ตลอดเวลา
เพราะว่า
ตลอดเวลา
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับแบบ algorithm ของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยอืม
ใช่ของแพลตฟอร์มเพราะว่าเปลี่ยนตลอด บางทีน้องๆเห็นสมัยก่อนใช่ปะ Facebook อะชอบแบบหนึ่ง ตอนนี้อาจจะไปชอบอีกแบบหนึ่งแบบอาจจะชอบให้เราโพสต์เท็กซ์บางทีอาจจะชอบให้เราโพสต์รูปนะคะ แล้ว IG ก็ตอบสนองอีกแบบหนึ่งเนาะ เป็นรูปอย่างเดียว หรือว่า Twitter เน้นเป็น text มากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ การที่จะเป็นนักการตลาดดิจิทัลเนี่ย คือต้องศึกษาทุกแพลตฟอร์ม
ใช่
แล้วก็ศึกษาว่าแบบเราต้องควรจะทำยังไงเพื่อให้การทำการตลาดในแต่ละแพลตฟอร์มได้
ใช่ ตอบโจทย์
ใช
แบบรวมถึงการยิง
่
ad ใดๆด้วย พวกเนี้ยผลสุดท้ายตัว
อืม
digital marketing เรียกอย่างนี้ละกัน
Digital marketing
เขาก็จะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นอะมาวิเคราะห์เพื่อทำการตลาดให้ดีมากยิ่งขึ้น
อืม ใช่ครับทุกคน แล้วต้องเรียนอะไรบ้างพี่แคท หลักๆอะเนาะ
โอเค หลักๆก็จะเป็นสายการตลาดสายบริหารเนี่ยแหละที่แบบจะตอบโจทย์กลุ่มอาชีพนี้เนาะเพราะว่าผลสุดท้ายอะพอเรียนในคณะเหล่านี้เขาก็จะต้องมีทักษะเรื่องของการวิเคราะห์
อืม
<chuckles> การตลาดหรือแบบบางเคส
ตัวเลขสถิติใดๆ
ใช่แบบบางมหาลัยเขาจะให้เราวิเคราะห์เคสเลยว่าในธุรกิจเนี้ยถ้าสมมติมีข้อมูลมาให้เราเนี้ยคุณจะแบบสามารถช่วยกระตุ้นยอดขายยังไงได้บ้างหรือ
อืม หรือไปลองทำจริง
ลองทำจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เดือด
ไปลองทำจริงเลยเห็นบางมหาลัยคือให้ลองจับ Product จริงๆเลยออกแบบแล้วลองขายดู
ใช่ๆๆ
อะไรแบบนั้น แต่พี่แคทถ้าไม่ได้เรียนบริหารหรือการตลาดสามารถเป็นได้ไหม Digital Marketing
ได้
ได้
<laughs> ได้ก็สารภาพตามตรงว่าเราก็ไม่ได้จบตรงสายเหมือนกัน
<laughs> อืม
ผลสุดท้ายแบบอันนี้ขอพูดย้อนนิดนึงเนาะการจบตรงสายหรือไม่ตรงสายอะผลสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับคนเลยอะเราจะขวนขวายในเรื่องของอาชีพหรือข้อมูลนั้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้พอมันเป็นยุคอินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ทุกอย่างเราก็สามารถ
ใช่
search หาข้อมูลหรือไปเรียน take course บางอย่างก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจในศาสตร์นั้นจริงๆไหมด้วยดีกว่าอืม
อืม เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆที่ยังไม่ได้เข้ามหาลัย แต่รู้สึกอยากเรียนด้านนี้
อืม
เอาเลยเข้าบริหารหรือการตลาดไปเลยเพื่อเรียนตรงๆ แต่ถ้าน้องๆคนไหนเรียนไปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากเปลี่ยนมาสายนี้
ถูก
ไม่ได้จำเป็นจะต้องลาออกทุกคน
<laughs> ใช่ใช่
ไปเรียนเพิ่มก็ได้นะคะ ไปเรียนเพิ่มก็ได้
ใช่
บางทีมันอาจจะเป็นแต้มต่อของเราที่เราเรียนคณะหนึ่งแล้วเราไปเรียนพวกการตลาดเพิ่มเติม
ใช่ ใช่ก็เป็นอีก
ทำให้เรามาประยุกต์
skill เพิ่มเออ
เพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปมีนักการตลาดแล้วพี่แคท อีกอาชีพหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในทุกแวดวงคือนักวิเคราะห์ข้อมูล
อืม ใช่
Data Analysis
ใช
อันนี้คือมีมาแบบอยู่มานานแล้วนะและคิดว่าจะอยู่ตลอดไป
่ ใช่ใช่ใช่ สำคัญมากๆด้วย
ใช่
Data Analyst อะเป็นแบบศาสตร์ที่พอเรามีข้อมูลเยอะมากๆเลยอะศาสตร์อีกหนึ่งศาสตร์ที่สำคัญแล้วบางบริษัทอาจจะลืมไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันคือการที่เอาข้อมูลเหล่านั้นอะมาวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์แบบ
อืม
next plan ต่อไปว่าเอ้ยแต่ละทีมเอาอยากได้ข้อมูลอะไร
ใช่ อืม
ก็พูดมาทีมเนี้ยเขาก็จะแบบอ๋อโอเค สมมตินะสินค้าตัวเนี้ยเพศหญิงซื้อเยอะกว่าเพศชายอะงั้นการออกแบบควรจะตอบโจทย์นู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยทีม Data เขาก็จะเอามาวิเคราะห์ให้เนาะว่าแบบ
และ next ต่อไปให้เราได้
ใช่อะไร
ว่าควรจะจัดการขายแบบไหนทำอะไรแบบไหนต่อเพื่อกระตุ้นยอดขายแค่ไม่ใช่แค่ทีมที่เกี่ยวกับธุรกิจค้าขายนะ
ถูกถูก
อื่นๆ ก็ต้องใช้ Data Analysis เหมือนกัน อย่างแบบคนที่ทำงานแบบเกี่ยวกับข้อมูลสารสนเทศต่างๆ อาจจะไม่ใช่ขาย
อืม
แต่ก็ต้องมีการจัดการข้อมูลจัดเก็บให้เป็นระเบียบ
ใช่
แล้วก็เอามาต่อยอดต่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะ
ถูกถูก
Data Analysis เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในทุกวงการ
ใช่อุ๊ยหลากหลายมากและต้องการตัวมาก
ที่มีข้อมูลอะ คือ แทบทุกวงการคือต้องเก็บข้อมูลและเก็บยัง่ไงให้ดี
ใช
และเก็บยังไงให้ออกมาใช้ได้และ next ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ Data Analyze เนี่ยถ้าเรียนได้ก็ดีคือไม่ตกงานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรียนอะไรดีพี่แคทถึงจะเป็น Data Analyze ได้
โอเคคณะที่ตอบโจทย์สาย Data เนาะก็อย่างเช่นวิศวะแหละวิทยาศาสตร์วิทยาวิทย์
วิศวะคอมยังไงวิทยาคอมอันนี้ยังไงก็ได้
ใช่แบบตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะสายเทคโนโลยีสายวิทยาการคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยเออ
เพิ่มเติมเรียนคณิตศาสตร์สถิติ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ อ๋อใช่ stat
พวกสถิติ อันเนี้ยสายตรงเลยเรียนเกี่ยวกับสถิตินะคะ
เออ
ทั้งวันนะดูเลขกันทั้งวัน
ใช่ใช่ข้อมูลจะเยอะมากๆอืม
ใช่และเป็นอาชีพที่เรียกว่าเงินเดือนก็ค่อนข้างดีด้วยนะพี่แคท
อืมดีดีดีเพราะว่ามันเป็น
ใช่ไหม
skill ที่แบบทุกคนก็ไม่ได้สามารถแบบก๊อปปี้ได้อะเออ
มีได้อะ อะไรอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆ เป็นคนหนึ่งที่ชอบตัวเลขเนาะชอบ stat ชอบสถิติ แนะนำ Data Analyst ให้ไปอยู่ในหนึ่งในดวงใจหนึ่งเป็นหนึ่งอาชีพในใจน้องแล้วกัน
ใช่ค่ะ เออก็เป็น choice ก็ลองดูว่าชอบไม่ชอบ
นะคะ มาถึง
โอ้
แหมพูดถึงออนไลน์เนาะพี่แคทเนาะอาชีพนี้ไม่ขาดไปไม่ได้จริงๆนะคะในอาชีพมาแรง
ถูกถูกถูก
2024 ก็คือนักออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้หรือ UX นั่นเองค่ะเย้จริงๆอะเขียน
ใช่ค่ะ UX Designer นะ
UX มาจริงๆ ทั้ง UX UI เลยนะ
ใช่
ทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอันสำคัญ
สำคัญมากๆเลยนะมันคือแบบ user experience อะว่า
ใช่
เฮ้ย user เขาโอเคที่จะใช้รูปแบบไหนดีกว่าเพื่อตอบโจทย์แบบเป็นการออกแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงของ
อืม อืม
user เลยเออ
สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ UX UI พวกเนี้ยทำทั้งเกี่ยวกับแอปที่เราใช้กันเนาะเขาก็จะเป็นคนออกแบบว่าหน้าตามันจะควรจะเป็นแบบไหนปุ่มเป็นแบบไหนคลิกแล้วไปต่อไหนต่อในเว็บไซต์ก็เหมือนกันเว็บไซต์หน้าตาจะเป็นแบบไหนเอาอะไรขึ้นตรงไหนเว็บสวยๆอะไรที่น้องเห็นกันก็คือมาจาก
อืม ใช่ใช่ อืม
UX UI ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่างๆมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ตอนนี้คนต้องการตัว
ใช่ใช่
เพราะว่าหลายๆหลายๆที่คือเริ่มแบบก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นของตัวเองเขาก็ต้องการที่จะสร้างหน้าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นของเขาให้ลูกค้าเข้ามาใช้งานได้เอง
อืม ใช่ user friendly มันคือคำนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบตอบโจทย์เนาะการที่มี
อะไรอย่างนั้น ใช่
UX UI ก็จะช่วยให้แบบงานของเรามัน friendly ต่อ user มากขึ้น
ใช่
อืม
นะเพราะฉะนั้นนะคะทักษะที่จำเป็น 1 การออกแบบ
ใช่ๆ
ต้องรู้อะคือต้องแบบอาจจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรจริงเออจริงๆเขาไม่ได้แบบเซียนอะไรขนาดนั้นแต่ต้องรู้หลักการออกแบบควรจะเป็นยังไงเนาะมีอะไรอีกคะพี่แคท
เออ เตียนขนาดนั้น เออ ไม่รู้อะ
เอ้ย
เฮ้ยหยอก
<laughs> เอ้ยหยอกหยอกหยอก
ทักษะอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นละกันเราว่ามันคือการ research อะ
อืม
เออแบบผลสุดท้าย UX ก่อนที่เขาจะรู้เนาะว่าแบบจะออกแบบยังไงอะเขาต้องรู้จัก
อืม ใช่
user ก่อนแล้ว การที่เขาจะรู้จัก user มากที่สุดอะมันคือการ research หาข้อมูลของ
อืม
user user ใช้แบบไหน
ชอบแบบไหน
ใช่แบบต้องคุยกับ user แล้วพอออกแบบมาปุ๊บก็ต้องเอาตัวเนี้ยไปให้ user ลองใช้อีก
ใช่
ทักษะการถามข้อมูลอะ
ควรจะมี
ควรจะมีสำหรับ skill ของ
ถามยังไงให้ได้คำตอบที่เราสามารถเอามาใช้ต่อได้
UX ใช
บางคน่น่ะไอ้เรื่องถามอะถามได้ทุกคน แต่ถามยังไงให้ได้คำตอบตรงใจเราและเราเอามาทำพัฒนาต่อได้
อืมๆ
อันเนี้ยไม่ได้ว่าจะมีทุกคน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะก็เป็นหนึ่งทักษะเนาะที่ UX UI ต้องมี เพราะว่าก็ต้องทำ research มาก่อนอย่างที่พี่แคทบอก เพื่อให้ได้แอปที่แบบตอบโจทย์จิตวิทยาพี่แคทจิตวิทยาแบบพวกเรื่องสีเรื่องการออกแบบแบบเคยพี่แคทเคยได้ยินไหมแบบถ้าไอสิ่งเนี้ยมัน
อืม อืม
pop up ข้างบนคนจะคลิกมากกว่าอยู่ข้างล่างอะไรแบบนั้น
ใช่ๆ ใช่เราเคยได้ยินคำหนึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าจะโดนเองมาด้วยคือเขาบอกว่าปุ่มสีเนี้ยทำให้ user ไม่อยากคลิกก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันมีศาสตร์เหล่านี้ด้วยนะที่แบบสีนี้จะช่วยจูงใจ user ให้มาคลิกปุ่มหรือการทำปุ่มอะ
ใช
บางค่นออกแบบเป็นแบบปุ่มเหลี่ยมมากๆแต่ user ก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ปุ่มหรือเปล่าก็จะไม่คลิก
อืม ไม่ชอบไม่ชอบเออ อะไรอย่างงั้น
กลายเป็นว่าอ้าวงั้นเรา lead user ไปยังที่ที่เราต้องการอะไม่ได้
อืม ใช่
ดังนั้น skill เนี้ยสำคัญแบบเอ้ยเอาเราจะออกแบบรูปแบบปุ่มยังไงให้
ยังไง
user อยากคลิกนะ
วางตรงไหน เขียนคำว่าอะไร
เออ ใช่ๆ
นะ สมมุติว่าบางทีเขียนคำว่าคลิกเฉยๆมันอาจจะไม่อยากคลิก สมมติเขียนคำว่าสมัครเลยตอนนี้มีโปรอาจจะอยากคลิกมากขึ้น
เออ เออใช่
เคยเจอพี่แคทตอนนั้นอะเข้าแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซอันนึงเนาะ
อืม
ปกติอะมันจะมีอันนึงไปต่อ อันนึงออกใช่ป่ะปุ่มอะอยู่สองฝั่ง
อะฮะ อะฮะ
แล้วมันดันเอามาสลับกัน คลิกออกปุ๊บเข้าไปต่อไปไหนไม่รู้
อ้าว จบ
ไม่รู้
เออ
เลย อันนี้นะ อันนี้คือไม่รู้จะชมดีไหม
<laughs>
นะ <laughs> คะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะมีเนาะ
นั่นแหละใช่ อืม
เรียนคณะอะไรดีพี่แคทไม่ตายตัวดีกว่าใช่ไหม
อ
UX UI อ่ะ
ื ม
มันไม่ได้มีคณะที่เปิดสอนด้านนี้โดยเฉพาะ
อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเรา
อืม
คืออย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าหลายมหาลัยเอ๊ยหลายมหาลัยเริ่มออกแบบแบบคณะหรือหลักสูตรการเรียนการสอนให้ตอบโจทย์กับสายอาชีพที่
อืม เจาะลึกมากขึ้น
เจาะลึกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราว่า
และเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นด้วย
ใช่ก็อาจจะมี
อาจจะมีงอกขึ้นมา
งอกขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแบบบางคณะก็เคยมีเคสที่พี่ที่เรียนในเชิงแบบศิลปกรรมจริงๆก็สามารถเป็นได้หรือ
ได้เหมือนกัน อืม สถาปัตย์ก็มีมาเป็นอยู่เหมือนกัน
เออสถาปัตย์ใช่ๆแต่เขาแค่อาจจะต้องไป take course ของ UX UI เพิ่มเติม
ใช่เพื่อ ลองการทำระบบอะไรอย่างงี้ อ๋อนึกออกแล้วมีคณะพวกเทคโนโลยีการสื่อสาร
อืม อาใช่ๆๆๆ
ใดๆ ศึกษาศาสตร์ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยี
อืม
อะไรแบบนั้น เขาก็จะเรียนพวกหลักการออกแบบมา
ต่อไปก็คือสายสุขภาพกันบ้างนะคะเฮ้ย
ต่อไปค่ะพี่แคท นี่วันนี้พี่แคทใส่เสื้อเป็นพยาบาลมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
พร้อมนะคะในวันนี้
อยู่ต่ออะไรไหมคะ
<laughs> สายสุขภาพอะเป็นสายที่ไม่เคยจมไม่เคยหาย แต่แค่แบบมันจะเบนไปทิศทางไหนแค่นั้นเอง
จริง ใช่ๆ
แล้วเป็นไงคะพี่แคทช่วงนี้สายสุขภาพอะไรมาแรงในปีนี้บ้าง
สายแพทย์หรืออะทันตเภสัชอะไรเงี้ยก็ยังคงแบบการแข่งขันสูงตอบโจทย์ต่ออาชีพที่น้องอยากเป็นกันอยู่ดีอะเราว่า
อืม ใช่ ใช่ และยังไม่ได้มี AI เข้ามาแทนได้ขนาดนั้น
ถูก
คือแง่หนึ่งคือเป็นตัวช่วยในการผ่าตัดได้
อื
แต่ไม่ได้ว่าทำงานแทนหมอได้ทั้งหมดเนาะ
ม ถูก
อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้น อาชีพที่มาแรงวันนี้ที่คัดมาให้แล้วนะคะ เกี่ยวกับสายสุขภาพก็คือ 1 ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่แบบเราคงเห็นกันเนาะว่าตอนนี้สังคมเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้น แล้วก็เป็นสังคมที่คนดูแลสุขภาพมากขึ้น
อืม
สังเกตไหมว่าแบบสัดส่วนคนเลือกที่จะกินอาหารเพื่อสุขภาพอะมีมากขึ้น
อืมใช่
สมมุติเดินไปซื้อเค้กตามซูเปอร์เงี้ย มีเปอร์เซ็นต์ที่คนจะหยิบเค้กแบบคีโต หรือว่าเป็นพวกแบบกล้วยหอมไร้แป้ง
อา ไร้แป้ง <chuckles> แต่กินเค้กเออใช่ชอบเออแบบก็ตอบโจทย์เพราะว่าเราว่าด้วยยุคปัจจุบันด้วยอะไรเงี้ยทั้งแบบสภาพอากาศหรือแบบ
<laughs> มากขึ้น แต่กิน <laughs> ก็อยากกินนะ <laughs> อะไรอย่างนั้น ใช่
คนก็อาจจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองกันมากขึ้นอ
เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นด้วย มีข้อืมูลหลากหลาย
มๆ ใช่ดูข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญการดูแลสุขภาพเป็นที่พึ่งให้พวกเราอะเนาะ
ใช่
ก็เลยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นค่ะ
ใช่
ส่วนเรียนอะไรก็พูดเลยก็สายสุขภาพ
อืม
วิทยาศาสตร์โภชนาการ
อาใช่ๆนักโภชนา
อะไรพวกนั้น food sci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  ได้นะคะ
เออ Food Sci ใช่
นอกจากนี้แน่นอนแพทย์อยู่แล้วนะคะแพทย์เภสัชที่จ่ายยาได้
อืมๆ
สาธารณสุขมีก้าวเข้ามาได้บ้าง
อืม
ทันตะนี้อาจจะยังไม่ค่อยเนาะ เพราะว่าเขาเกี่ยวกับช่องปากเป็นหลัก
เอออาจจะ เกี่ยวกับช่องปากเออส่วนครึ่งตัวอะไรอย่างงี้ใช่ๆ
ใช่ ส่วนครึ่งตัวตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียนพวกสายวิทย์สุขภาพแหละ เทคนิคการแพทย์ สหเวชอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่
ส่วนมากเรียนเกี่ยวกับโภชนาการจะดีที่สุดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คนแบบเขาเรียกอะไรให้ความสนใจด้านการกินด้านการอะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้น
อืม
การเรียนเกี่ยวกับโภชนาการหรือเกี่ยวกับยาก็คือจะแนะนำคนได้มากขึ้นเนาะในการดูแลสุขภาพอะไรอย่างงี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากเรียนแต่ไม่อยากเป็นหมอจ๋าขนาดนั้นนะเนาะ
ใช่ อืม ถูกค่ะ
สามารถลองตัวเลือกในการดูแลสุขภาพได้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยน้องอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำงานอยู่ที่ไหน จริงๆอ่ะเป็นได้ทั้งออนไลน์ผู้เชี่ยวชาญปรึกษาปัญหาสุขภาพออนไลน์หรือบางทีอ่ะในเขาเรียกอะไรในโรงพยาบาลมันจะมีแผนกที่ให้คำปรึกษา
ใช่ อืมๆใช่
อะไรแบบนั้น
สมมุติเคสเป็นเบาหวานควรกินอะไรดีคะเนี่ยแหละอันเนี้ยแหละเขาก็จะให้คำแนะนำแล้วว่าสิ่งที่ควรทานสิ่งที่ไม่ควรทานอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ ใช่ ใช่หรือจะเป็นอยู่ในแผนกอาหารของโรงพยาบาลก็ได้นะ
ใช่ๆๆ
ที่ ในโรงพยาบาลเนาะคนป่วยมีหลากหลาย ก็เขาก็จะต้องทำอาหารให้ตรงกับหลักที่คนป่วยแบบโรคนั้นโรคนี้กินได้
อืม ถูกๆ
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นอาชีพที่ต้องการเนาะในเมื่อเรามีคนป่วยอยู่ และยังมีคนที่ต้องการรักษาสุขภาพ
อืม
ในเมื่อมันยังมีคนอยู่ในโลกใบนี้
ใช่
ใช่ก็คือใช่ก็อาชีพนี้ก็คือเรียกได้ว่าอยู่ได้
เช่นเรานั่นเอง
ถัดไปค่ะพี่แคทผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพเหมือนกัน แต่เป็นแพทย์ทางไกล
แพทย์ทางไกล <chuckles> เอ
<laughs> อันนี้ก็ตรวจโรคจากทางไกล
อ
คือบางทีอ่ะการมาหาหมอเงี้ยเนาะเดินทางเยอะ มันก็เลยเริ่มมีแบบเทคโนโลยีที่แบบอ่ะอย่างที่บอกหลังจากโควิดเนาะทำเทคโนโลยีให้มันแบบทางไกลติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยง่ายขึ้นแอปซูม
อืม ใช่
เป็นที่นิยมมากขึ้นเพราะฉะนั้นแพทย์ทางไกลก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เริ่มบูมมากขึ้น่เนาะเพราะว่าแบบไม่ต้องเดินทางมาเองบางทีคุยกับหมอก่อน
ใช ใช่ๆแบบเป็นเหมือนการ
อะไรอย่างนั้น
consult แล้วกันให้คำแนะนำเล่าอาการคร่าวๆให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเคสไหนที่เฮ้ยป่วยรุนแรงก็
ใช่
เดินทางไปโรงพยาบาลดีกว่าอืม
ก็เดินทางมาเถอะสมมติรถล้มก็หาหมอเดินทางหาหมอเถอะนะคะแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คนก็เริ่มให้ความนิยมกันมากขึ้นบางทีป่วยเล็กน้อยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกหาแพทย์ทางไกล
เออ ใช่ๆ สนใจอืม อืม ใช่ก็อาจจะง่ายกว่า
นะคะหรือบางทีแบบในกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ที่การแพทย์อาจจะยังเข้าไม่ถึงการแพทย์ทางไกลก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเนาะให้เขาได้รับการรักษาแล้วเรียนอะไรเหมือนเดิมค่ะพวกสายสุขภาพวิทย์เภสัชวิทยาแพทย์หมอใดๆนะคะสาธารณสุขได้หมดเลย
อืมๆ ถูก ใช่วิทยาศาสตร์อืม
อ่ะปิดที่หนึ่งอาชีพสุดท้ายกันพี่แคทคือที่ปรึกษาด้านความยั่งยืน
ถูกค่ะ อืม
คืออะไรที่ปรึกษาด้านความยั่งยืน
เออ หลายคนอาจจะเอ๊ะแหละ
คือแบบ ที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนนะคะน้องๆอาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะไม่เคยได้ยินแหละเนาะแต่ว่าจริงๆอะตำแหน่งเนี้ยจะอยู่แทบทุกบริษัทเลยเพราะว่าต้องพูดอย่างนี้บริษัทสมัยใหม่
ใช่ อืม
เขาจะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรปรับตัวมีนโยบายที่ตอบสนองนโยบายความยั่งยืนของโลกมากขึ้นสิ่งที่น้องๆที่อาจจะไม่รู้ก็คือบางทีการตั้งบริษัทไม่ได้มีแค่ว่าเราจะขายอะไรเราจะทำอะไรธุรกิจอะไรมีแผนกนู้นแผนกนี้แผนกนั้นแต่เราต้องวางแผนด้วยว่าในบริษัทต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่อันนี้กฎหมายกำหนดนะคะต้องมีนโยบายว่าถ้าบริษัทน้องทำน้ำเสียน้องต้องบำบัดก่อนแล้วปล่อยคืนหรือก็จะมีนโยบายที่แบบเราจะช่วยชุมชนรอบข้างยังไงที่แบบ
อืม อืม อืม
ถ้ายิ่งถ้าเป็นโรงงานเงี้ยเนาะเราสร้างผลกระทบให้เขาเราจะไปแบบบำบัดน้ำเสียไหมทำโครงการ
อืม
CSR ไหมอะไรอย่างนี้พวกนี้เป็นเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนของบริษัททั้งหมดเลยนะคะต้องเรียนอะไรมาพี่แคท
อืม โอ้ เออ จริงๆแบบคณะที่ตอบโจทย์อาชีพเหล่านี้แล้วกันอะจะมีวิทยาศาสตร์เนาะวิศวะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอืม
ใช่ สิ่งแวดล้อมใช่ทุกอันเลยที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่าอันนี้เขาจะเรียนมาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเราจะทำยังไงให้การก่อสร้างหรือการดำเนินธุรกิจมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดมันก็จะยั่งยืนมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
สิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆนะที่แบบสนใจเรียนวิทยานะแต่ว่าไม่ได้แบบอยากทำสายนี้จ๋าแต่ว่าอยากลองแบบจับเรื่องความยั่งยืนแบบชอบด้านนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยลองมาสายนี้ได้เพราะคิดว่ามาแรงในปีนี้แล้วปีต่อๆไปก็น่าจะยังมาแรงด้วยเพราะว่าอย่างที่รู้เนาะว่าตอนนี้พวกเราก็ตื่นตัวกันเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมความยั่งยืนมากขึ้น
อืม ใช่โลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือพอในอนาคตอะผลสุดท้ายธุรกิจก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปแหละแต่ว่า
ใช่
เราจะรักษาโลกแบบยังไงให้มันอยู่ต่อได้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่หลายองค์กรน่าจะต้องการนะเออจะได้แบบ
ใช่ ใช่และในอนาคตขวัญคิดว่าทุกองค์กรต้องปรับตัวให้มีนโยบายด้านความยั่งยืนมารองรับด้วย
ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นนะคะแหมพูดกันมายืดยาวนะวันนี้เนาะได้8อาชีพนะคะที่มาแรงในปี 2024 นะคะทวนกันอีกครั้งหน่อยพี่แคท 1ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์มาแรงแน่นอนเนาะ
อืม
AI
ถูกค่ะ
2ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เนาะตำรวจไซเบอร์ของเราและ3ผู้เชี่ยวชาญการตลาดดิจิทัลเป็นที่นิยมเลยนะคะต้องการเลยในอีคอมเมิร์ซตอนนี้นะคะ
อืม Marketing ใดๆ
4 นักวิเคราะห์ข้อมูลเป็นที่ต้องการในแทบทุกบริษัท 5 นักออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้หรือว่าเป็น UX UI นั่นเองนะคะ 6 ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพและผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพทางไกลและสุดท้ายที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนนะคะ8อาชีพนี้นะคะก็เป็นแนวทางให้น้องๆเนาะสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเรียนอะไรก็ลองเอา8อาชีพนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ใช่เป็นช้อยได
ถ้าชอบก็ลองเรียนดูเป็นอาชีพที่มาแรงในปีนี้แหละคิดว่าในอีกสัก5ปี10ปียังไม่ตกงานแน่นอนอยากเป็นอะไรคอมเมนต์บอกพี่ได้หรืออยากให้ทำเกี่ยวกับอาชีพไหนอีกอะไรอย่างนี้เนาะมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะพี่แคทอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะตรงนี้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 ให้เราด้วยนะคะ
้ อืม
<laughs> ตอนนี้ editor หนักใจแล้วนะคะไม่รู้จะขึ้นตรงไหนดีนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ลาไปก่อนนะพี่แคท
เออใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบ้าย
เย ไปชมคลิปเรือและนกนางนวลของเราที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะ